แต่มันจะเป็น แอล อี ดี มาให้แบบนี้หมดหลอดสีขาว ล้อของตัว เอส วี เนี่ยจะให้มาเป็นในขนาดขอบ สิบหก ถ้าเกิดเราต้องการที่จะพับดึงสากตรงนี้ แล้วก็พับเก็บแบบนี้ เครื่องไม้เครื่องมืออยู่ในตำแหน่งฝั่งนี้บลูทูธอันนี้คือมีแน่นอน กล้องมองหลังของ BR-V เนี่ยก็จะมีตัวเส้น guideline มาให้ แต่จะเป็น สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาหาคำตอบกันแบบให้ชัดเจน ระหว่าง เอ็ม พี วี ตัวไหนที่เป็นที่นิยมมากกว่ากันกันแน่นะครับ วันนี้อันขอเปรียบเทียบในมุมของ Suzuki XL เซเว่น และ Honda BR-V หนึ่งจุดห้า ตัว เอส วี นะครับถ้าเกิดอย่างสองคันนี้นะ อย่าง XL เซเว่น นี่จะมีตัวรุ่นย่อยตัวเดียว นั่นคือจะเป็น GLX มือหนึ่งนี่จะอยู่ที่ราคา เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าเกิดในมุมของ Honda BR-V ตัวนี้ Minor Change ในเกรดตัวท็อปสุด เอส วี มือหนึ่งจะราคา แปดแสนสามหมื่นห้าพัน บาท แตกต่างกันเยอะนะครับสำหรับสองตัวนี้ แต่ด้วยพละกำลังก็จะไม่ได้มีในส่วนตรงนี้ที่เหมือนกันเหมือนกัน แต่คราวนี้เดี๋ยวเราดูในตำแหน่งของด้านหน้าก่อน คราวนี้เราจะเรียกในเรื่องของตัวสองรุ่นนี้ว่าท็อปทั้งคู่นะครับ เอาในส่วนของแบรนด์หลักก่อนก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมาในรูปของสีเทานะครับ ไฟหน้าสำหรับตัว เอส วี จะให้มาเป็นแบบโปรเจคเตอร์ และก็จะมีตัว Daytime Running Light มาให้นะครับ ส่วนกระจังหน้าเนี่ยคือมันจะเป็นตัวโฉมใหม่เห็นไหมฮะคุณผู้ชม มันจะเป็นโครเมียมทั้งหมดเนี่ยคือสามชั้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ในตำแหน่งตัวไฟตัดหมอก อันนี้ก็จะมีการติดตั้งให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ BR-V เนี่ย มันก็เป็นตัวแบรนด์หลักในประเทศเราจะเห็นกันบ่อยอยู่แล้ว มันก็จะมีในเรื่องตัวแบรนด์เนี่ยมาคอยค้ำคอว่านี่คือ Honda นะ นี่คือ Honda นะ เพราะนั้นอย่างในเรื่องของตัว Honda เนี่ยเกรดรุ่นย่อยมันจะมีการผลิตออกมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว V ตัว S หรือว่า เอส วี มันก็เลยจะราคาสูงกว่าในมุมของแบรนด์รองเยอะกันมากนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวพามาดูเจ้า Suzuki กันบ้าง XL เซเว่น เนี่ยคันนี้มาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นตัวสีขาวมุก ขอเน้นย้ำอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญนั่นคือ XL เซเว่น จะมีรุ่นย่อยแค่ตัวเดียว นั่นคือ GLX นะครับ ถ้าเกิดอย่าง XL เซเว่น ด้านหน้ามาเป็นไฟหลอดแบบฮาโลเจนธรรมดานะฮะ แต่ก็จะมีตัว Daylight มาให้เดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดูนะ จะได้เห็นกันเลยว่าเป็น แอล อี ดี หรือไม่นะครับ นี่แบบนี้เลย เพราะนั้นตรงนี้เนี่ยถึงมันจะไม่ใช่เป็นตัวโปรเจคเตอร์ก็จริงนะคุณผู้ชม แต่มันจะเป็น แอล อี ดี มาให้แบบนี้หมดหลอดสีขาวนะครับ แล้วก็ตัวไฟตัดหมอกคู่หน้า ตรงนี้ก็จะมีการติดตั้งมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย สำหรับสองตัวเนี้ยมันให้ในส่วนของพละกำลังมาไม่ได้เหมือนกัน นะครับ ถ้าเกิดอย่างในมุมของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น นี่จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า แรงม้า ในรหัสเครื่องยนต์ เค บี สิบห้า นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยคือมันเพิ่งมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องตัวรถ เอ็ม พี วี มาใหม่ มาทำตลาดในสำหรับบ้านเรา เพราะว่าอย่างถ้าเกิดอย่างเราดูเนี่ย Suzuki นี่คือเป็นตัวแบรนด์รองถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เลยต้องมีการเอาหลาย ๆ อย่างที่เป็นในเรื่องของการตอบโจทย์ในการใช้งานในชีวิตประจำวันมาใส่กับตัวรถรุ่นนี้ แต่ยังไม่จบนะ เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูด้านในกันอีกทีหนึ่งคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาไล่ในตำแหน่งด้านข้างตรงนี้กันบ้างครับ สำหรับในมุมของ Honda BR-V จะมีการใส่ตัวคิ้วซุ้มล้อมาให้ เป็นสีดำด้านแบบนี้ นะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นการติดมาจากโรงงานให้มาเป็นในลักษณะแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม คราวนี้เนี่ยตัวล้อ ล้อของตัว เอส วี เนี่ยจะให้มาเป็นในขนาดขอบ สิบหก นะครับ ตัวยางเนี่ยจะเป็นยางของ Maxxis นะ เราจะดูในขนาดตัวล้อแม็กกันอย่างเดียว ให้มาเป็นขอบ สิบหก ลายตัวท็อปเนี่ยคือจะเป็นแบบนี้ เหมือนลายเดียวกับตัว City แต่ถ้าเกิด City มันจะเป็นตัว สิบห้า แต่ถ้าเกิดอย่าง BR-V จะเป็นตัวขอบ สิบหก คราวนี้เนี่ยอย่าง เอ็กซ์ แอล เซเว่น อันอาจจะเอามาเทียบให้ดูไม่ได้ เพราะว่าคันนี้มีการเปลี่ยนล้อมาแล้วเรียบร้อย เป็น ซี อี ยี่สิบแปด ขอบ สิบเจ็ด
Nice.
นะครับ แล้วก็ตัวยางใส่อยู่ตัวนี้ตัวยาง Hankook นะครับ แต่ในสำหรับตัวสเต็ปในเรื่องของตัวการใส่ดิสก็จะเป็นเหมือนกัน นั่นคือหมายความว่าด้านหน้าเนี่ยจะเป็นตัวดิส ด้านหลังนี่ก็จะเป็นตัวดรัมนะฮะ อันนี้ก็คือมันจะเห็นภาพในมุมกว้างๆอย่างชัดเจน แต่ถ้าเกิดอย่าง เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยอันเชื่อว่าหลายคนก็เคยจะเห็นในแม็กขนาดลายเดิมมันกันมาอยู่แล้ว อันนี้ก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ อันว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบยุ่งยากอะไรมาก แต่ถ้าเกิดยังมีของมาทดแทน หรืออาจจะมาทำให้ตัวรถมันดูสวยงามมากขึ้นกว่าเดิม ตรงนี้สามารถปรับปรุงแล้วก็แต่งเพิ่มเติมได้ แต่คิ้วซุ้มล้ออันนี้ก็คือยังเหมือนกันนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวเนี่ยจะให้มาอยู่ในตำแหน่งกระจกมองข้างเหมือนกันนะ เห็นอะไรอย่างไหม ถ้าเกิดอย่างนั้นยืนในตำแหน่ง แถวตรงอย่างนี้นะ สังเกตในลักษณะของตัวรถเนี่ย อันว่าในมุมของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น จะมีขนาดความสูงมากกว่า แต่ถ้าเกิดอย่าง BR-V เนี่ยจะเป็นขนาดในความสูงไล่เลี่ยกับไหล่อันพอดีนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวต้องดูกันไปเรื่อยๆนะฮะ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างในส่วนของด้านบนก็จะมีตัวแหลกหลังคามาให้ อันนี้ถามว่าคือของเดิมหรือว่าของติดเพิ่ม จะเป็นของเดิมนะครับ แหลกหลังคาที่มีการติดตั้งมาเพิ่มเติม โดยที่ไม่มีมาตั้งแต่ตอนแรกจะรองรับน้ำหนักแบบของเดิมที่เต็มกับตัวรถแบบนี้ไม่ได้ อย่างพวกนี้ก็สามารถรองรับน้ำหนักหนักๆได้ ไม่ว่าจะเป็นอย่างเต็นท์จักรยานหรือว่าจะเป็นเรือพายนะครับ คราวนี้เนี่ยในมุมของตัว เอ็กซ์ แอล เซเว่น ก็จะมีมาให้เหมือนกันนะฮะ เข้าใจใช่ไหมครับว่าถ้าเกิดอย่างวัสดุในการทำแหลกหลังคาเนี่ยมันเป็นการติดเองมันจะเป็นเหมือนพลาสติกขึ้นรูปเพื่อความสวยงาม แล้วก็ติดด้วยกาว สาม เอ็ม แต่ถ้าเกิดมันเป็นของเดิมมาจากโรงงานเนี่ยคือในการจับเนี่ยมันจะรู้สึกมันแน่นกว่าแน่นอน อันนี้ก็คือจะมีเป็นตัวแหลกหลังคามาให้เหมือนกันสำหรับ เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะครับรถเนี่ยมันเป็นในแบรนด์คนละขั้วกันเลยก็ว่าได้ แต่ในเรื่องตัวความน่าใช้เนี่ยพอเวลามาเป็นตัวมือสองปุ๊บมันเบียดกันค่อนข้างที่จิตเยอะ แต่มันจะมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แตกต่างกันอย่างแน่นอนอยู่แล้ว คราวนี้เดี๋ยวให้ดูตัวตอนหลังฝั่งนี้กันบ้างครับ เราเริ่มจากตัว Honda BR-V ก่อนนะ ด้านหลังนี่ก็จะไม่ได้มีในส่วนของอะไรเยอะมากนะครับ ไฟท้ายก็จะให้มาเป็นในลักษณะแนวเดียวยาวกันแบบนี้ เดี๋ยวลองเปิดไฟหน้าให้ดูนะ เดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดูจะได้เห็นภาพด้วย อ่า นี่จะเป็นแบบนี้นะคุณผู้ชม คือมันจะเป็นในลักษณะแนวยาวมาแบบนี้นะฮะ ไฟบงไฟเบรกอะไรพวกนี้ขึ้นอยู่ตรงนี้หมดนะครับ แล้วก็โลโก้ทุกอย่างอยู่ครบ แต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่มันไม่มีก็คือในเรื่องตัวเกรดรุ่นย่อย มันจะไม่ได้มีการแปะหรือมีการบอกหรือมีการใส่มาให้ ของพวกนี้เนี่ยคือเราต้องมีการสังเกตจากในส่วนของตัวออปชั่นนะครับ คราวนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูในตำแหน่งตอนหลังกันบ้าง BR-V เนี่ยจะให้มาเป็นแบบปุ่มกดอย่างนี้ ปลดล็อกกับกดล็อกในตำแหน่งปุ่มกดด้านหลังตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีตัวกล้องมองหลังมาให้ นี่คือกล้องเดิมติดกับตัวรถมานะครับ ในตำแหน่งของตอนหลังเนี่ย BR-V เนี่ยนะคุณผู้ชมฮะ ในช่วงระหว่างตัวล็อกเนี่ยมันจะไม่ได้เหมือนกับตัวแบรนด์อื่นเห็นไหมฮะ มันจะเป็นล็อกที่กินในส่วนของตัวหลังคาเข้าไปแบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นการทำใหม่หรือเป็นการทำเองใช่ไหม อันนี้คือจะไม่ใช่นะฮะ มันจะเป็นมาจากโรงงานแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ซอกด้านทงด้านท้ายทุกอย่างสวยงามหมดนงน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียว คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวเบาะเนี่ยนะ จะได้มาเป็นแบบเบาะหนังนะครับ คราวนี้เดี๋ยวจะลองพับเก็บตัวเบาะให้ดู ในสำหรับระดับแรกก็คือจะเป็นการพับลงไปแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดอย่างเราเห็นเนี่ยตัวเบาะเนี่ยถ้าเกิดอย่างในพนักพิงเนี่ยมันจะเป็นตัวระนาบเดียวกันเดี๋ยวลองพับฝั่งนี้ให้ดู ถ้าเกิดตัวพนักพิงหลังเนี่ยคือจะเป็นตัวเบาะแยกแต่ถ้าเกิดเป็นพนักพิงรองก้นเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นตัวเบาะติดกัน ถ้าเกิดเราต้องการที่จะพับดึงสากตรงนี้ แล้วก็พับเก็บแบบนี้ อันนี้คือในส่วนของ BR-V จะเป็นการพับเก็บแบบระนาบเดียวกัน ซึ่งถ้าเกิดมันจะต่อยอดออกไปถึงข้างด้านหน้าได้ไหมตัวนี้จะไม่ได้ นะครับ และเบาะตอนที่สองก็จะเป็นแบบ หกสิบต่อสี่สิบ อย่างนี้เหมือนเดิมนะ ส่วนด้านหลังเนี่ยที่พักแขนอันนี้มีมาให้ ช่องวางแก้วน้ำด้านซ้ายด้านขวามือตรงนี้มีมาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนเครื่องไม้เครื่องมือจะอยู่ในตำแหน่งฝั่งนี้ นี่นะ เดี๋ยวพวกนี้จะมีการทำความสะอาดให้ใหม่ทั้งหมดไม่ต้องกังวลนะครับ ส่วนรูตรงนี้อันนี้ก็คือจะเป็นการไขยางอะไหล่สำรองที่มันอยู่ด้านใต้นะ มันจะมีการยึดติดกับตัวด้านใต้นะครับแล้วพอเวลาเราจะเอาลงเอาออกเนี่ยต้องมาไขตัวน็อตด้านบนจากตรงนี้ก่อนนะ ถ้าเกิดอย่าง BRV เนี่ยสิ่งที่มันให้มาทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ สวยงามตามท้องเรื่อง ดั้งเดิมตามในเรื่องตัวแบรนด์ แต่ถ้าเกิดบอกอีกอย่างเด่นชัดก็คือ อันนี้เปิดไว้ก่อนก็แล้วกันนะ จะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวพามาดูในฝั่งของ Suzuki กันบ้าง ถ้าเกิดอย่างบางท่านเห็นเนี่ยถามว่าทำไมโลโก้ถึงเป็นสีดำแบบนี้ อันนี้จะมีการ wrap เพิ่มเติมเข้ามา จะเป็นลายคาร์บอน Kevlar นะครับ แล้วก็ในตำแหน่งของไฟท้ายเนี่ยนะคุณผู้ชมนะ มันก็จะให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี เห็นไหมฮะ ไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยตรงนี้จะเป็นไฟเบรกตรงที่สาม แล้วก็จะมีตัวสปอยเลอร์สีดำ Piano Black มาให้อ่ะลืมพูดไปอย่างนะในเรื่องตัวเสาอากาศ ถ้าเกิด BRV เนี่ยจะเป็นแบบคลิปฉลาม แต่ถ้าเกิดอย่างของ XL เจ็ด จะเป็นเสาแบบธรรมดา ซึ่งอยู่ในตำแหน่งตอนหน้า เมื่อกี้น่าจะเห็นกันสักนิดนึง คราวนี้เนี่ยตัวโลโก้เนี่ยทุกอย่างอยู่ครบนะครับ ก็อย่างนี้ได้มีการเอ่ยไปก็คือในเรื่องตัวเกรดรุ่นย่อยเนี่ยคือมันจะไม่ได้มีการมาแปะบอกด้านหลัง แต่ XL เจ็ด เนี่ยคือมันง่ายอย่างคือมันมีแค่ตัวเดียว นั่นคือ GLX นะฮะ ส่วนกาบด้านหลังเนี่ยจะเป็นตัวสีดำ Piano Black แบบนี้เลยนะ เป็นสีดำเงาสวยงามมากนะครับ มันจะมีเป็นตัวลูกเล่นประกายมุกเล่นกับตัวแสงไฟด้วยนะ คราวนี้เดี๋ยวเปิดตอนหลังให้ดูกันนิดนึงครับ ถ้าเกิดอย่างในลักษณะของตัวมือเปิด BRV เนี่ยจะเป็นแบบตัวตัวงีบแบบนี้ ไม่ใช่เป็นแบบตัวปุ่มกด ไอ้ปุ่มกดเนี่ยคือไว้ปลดล็อก แต่ถ้าเกิดตัวงีบนี้ก็คือจะเป็นการเปิดนะฮะ เป็นตัวแบบงีบๆอย่างเงี้ยเนี่ยนะอันก็ไม่รู้จะใช้คำว่าไงดีนะครับ คราวนี้เนี่ยในตำแหน่งตอนที่สามเนี่ยของ Suzuki XL เจ็ด เนี่ยการพับเนี่ยมันก็จะเป็นในระนาบเดียวกับตัวรถเดี๋ยวขออนุญาตพับเบาะฝั่งนี้ให้ดูนิดนึง เป็นในตำแหน่งเบาะตอนที่สองนะ
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ ถ้าถ้าเกิดอย่างเป็น XL เจ็ด เนี่ยในตำแหน่งตอนที่สองเนี่ยนะเดี๋ยวเปิดไฟให้ ถ้าเกิดในตำแหน่งเนี้ยคือมันจะพับได้แค่ตัวพนักพิงหลังอย่างเดียว เพราะว่าอะไรฮะ ตัวรางด้านล่างเนี่ยคือมันทำมาเป็นรางแล้วนี่เดี๋ยวจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกให้ดู เห็นไหมมันจะทำมาเป็นตัวรางแบบนี้แล้ว เพราะนั้นเนี่ยด้านล่างเนี่ยมันจะเอาสลักขึ้นมาตีตรงนี้เป็นไปไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้คือมันเป็นตัวรางมาให้แล้ว คราวนี้เนี่ยในตำแหน่งเบาะตอนที่สามเนี่ยเดี๋ยวจะพับฝั่งนี้ให้ดูนะ มันจะเป็นสลักตัวยึดด้านบนแบบนี้ เรากดแล้วก็ดันลงไป นี่คือการพับตัวเบาะของ XL เซเว่น นะครับ แล้วก็ที่พักแขนด้านซ้ายด้านขวามือก็จะมีช่องวางแก้วน้ำมาให้แบบนี้เลย ส่วนในเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ในตำแหน่งฝั่งนี้ เหมือนกับตัว BR-V ที่เราดูมาเมื่อสักครู่นี้ แต่นี่คือมันอาจจะทำมาดีกว่าตรงที่ว่าอย่าง BR-V เนี่ยมันจะอยู่ติดไอแถบตัวเปิด แต่ถ้าเกิดอย่างของ XL เซเว่น เนี่ยคืออยู่ด้านในเลยนะ อันนี้มันก็จะมีการออกแบบมาเป็นคนละอย่าง มันก็ดีอย่างเสียอย่างนะครับ อันนี้คือเราต้องดูในส่วนของตัวรายละเอียด แล้วก็ตัดสินแล้วก็ให้คำตอบมันไปด้วยกันสำหรับในคลิปวิดีโอนี้สามารถคอมเมนต์ด้านใต้ได้เลย ส่วนตัวด้านตรงด้านท้ายก็จะเหมือน เอ็ม พี วี อื่นๆทั่วไป ซึ่งไม่ได้มีการทำให้มันกินกับตัวหลังคาเหมือน BR-V เมื่อสักครู่นี้เห็นไหมฮะนงน็อตเดิมๆนะฮะไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี เม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบสวยเลยนะครับ มันถ้าเกิดเราพูดกันในมุมแบบรถครอบครัวนะ XL เซเว่น ก็จะได้เปรียบในเรื่องตัวความใหม่ แล้วก็บางอย่างที่รถรุ่นแบรนด์หลักเนี่ยที่มันขายแค่ในเรื่องตัวแบรนด์แล้วมันไม่มีมาให้เนี่ย XL เซเว่น เอาในส่วนนั้นเนี่ยมาใส่กับตัวรถทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดตัวปัจจัยสำคัญเลยก็คือ ราคาเนี่ยสำหรับตัวปี ยี่สิบ ที่เราขายกันมาเนี่ยมันจะจับต้องได้ง่ายกว่าตัวแบรนด์หลัก เยอะแต่ในเรื่องตัวความน่าใช้มันก็จะมีเสน่ห์ของมันเองอยู่แล้วในตัวนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นสำหรับรอบคันของตัว XL เซเว่น และ Honda BR-V นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแบรนด์รอง หรือว่าจะเป็นตัวแบรนด์หลัก สอง คันนี้ คุณผู้ชมต้องตัดสินใจในการเลือกซื้อกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยอยากจะเข้ามาดูตัวจริงเพิ่มเติมอันนี้ก็ยินดีต้อนรับ แล้วก็พร้อมดูแลและก็ให้บริการยินดีรับใช้นะครับ อันนี้คือรอบคันนะ แต่ยังไม่จบนะ เดี๋ยวจะลองพาเข้าไปดูด้านในกันนิดนึง ไปกันต่อได้เลยครับ ยกระดับรถยนต์มือสอง โชว์รูมมาตรฐาน รถสภาพเกรดพรีเมียม เพราะที่นี่ปฏิพัทธ์ออโต้ยืนหนึ่งเรื่องรถสวย เข้ามารับชมด้านในขอเลือกเป็น Suzuki ก่อนก็แล้วกันนะครับ ในส่วนของคอนโซลเนี่ย อันนี้คุณผู้ชมต้องต้องจำกันไว้ให้ดีๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีการเปรียบเทียบในระดับความสูงความต่ำกับ Honda BR-V ด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครดูไม่ทันหรือว่าจำไม่หมด เดี๋ยวเราค่อยมา skip ย้อนหลังในการดูเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น standard อยู่แล้วนั่นคือในเรื่องตัว Airbag นะครับ แล้วก็เก๊เก็บของฝั่งด้านซ้ายมือเนี่ยด้านบนก็จะมีการตกแต่งด้วยลายเหมือนกับคาร์บอน Kevlar นะฮะเก๊เก็บของด้านหน้าจะมีให้หนึ่งช่องแบบนี้ คราวนี้เนี่ยตัวที่มาแหวกและเด่นนั่นคือตรงนี้จอ touchscreen นะฮะคุณผู้ชมครับตัวจอ touchscreen เนี่ยถ้าเกิดอย่างตัวรถเนี่ย มันก็จะมีการรองรับโดยแบบเบื้องต้นนั่นคือเป็นอะไรครับบลูทูธอันนี้คือมีแน่นอน แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างเราดูกับตัวหน้าเมนูหลักเนี่ยนะสำหรับตัวออปชันที่สำคัญหรือหลายคนต้องการนั่นคือ Navigator มันจะไม่มีถูกต้องใช่ไหมครับ คราวนี้อันอยากให้ดู สอง ตัวนี้ นั่นคือ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay เพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเกิดอย่างตัว จี แอล เอ็กซ์ ไม่ได้มี Navigator มาให้ตรงนี้คือมันไม่จำเป็นแล้วนะฮะ อันนี้ก็คือจะมีการเชื่อมต่อทั้งหมด สาม ตัว ที่เหลือก็จะเป็นอย่างอ่า ยู เอส บี แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ คราวนี้อันจะให้ดูตรงนี้ฮะกล้องมองหลัง สำหรับตัว จี แอล เอ็กซ์ เนี่ยกล้องมองหลังจะมีการติดตั้งมาให้ พร้อมด้วยตัวเส้น guideline นะ เหมือนกับสัญญาณไฟจราจรเขียวเหลืองแดงแบบนี้ แต่ว่าตัวเส้น guideline เนี่ยจะไม่ได้มีการเลี้ยวตามพวงมาลัยนะครับ จะเป็นการหยุดนิ่งอยู่กับที่เลย อันนี้คือจะเป็นตัวกล้องมองหลังนะ ส่วนในการเล่นระบบคำสั่งเสียงเนี่ย ตรงนี้เราต้องมีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ก่อน ไม่ว่าจะเป็นเบื้องต้นโดยบลูทูธหรือเราอาจจะเล่นกับตัว CarPlay ไปเลยก็ได้นะครับ ส่วนระบบปรับอากาศจะให้มาเป็นแบบออโต้ แต่ว่ามันจะเป็นออโต้กึ่งอนาล็อก ปรับร้อนปรับเย็นแบบนี้ได้นะครับ แต่ในส่วนของ Max Cool นะ ตรงนี้คือยังไม่ได้มีการใส่มาให้ ปรับร้อนปรับเย็นได้นะครับ เพิ่มทีละ ศูนย์จุดห้า องศา แล้วก็ด้านหน้าตรงฐานเกียร์เนี่ย ตรงนี้จะมีช่องวางแก้วน้ำสองช่อง แต่ความพิเศษของมันคืออะไรฮะ มันจะมีการสามารถเก็บอุณหภูมิในความร้อน หรือว่าทำให้แก้วที่มันร้อนทำให้มันกลับมาเย็นแบบนี้ได้ อันนี้ก็คือจะเป็นอะไรอีกแบบหนึ่งที่สำหรับอย่างบางรุ่นในปัจจุบันคือไม่มีแต่ เอ็กซ์ แอล เซเว่น มีมาให้นะครับ ส่วนในตำแหน่งพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบสามก้านฮะคุณผู้ชมนะครับ อันนี้คือเขาจะมีการตกแต่งเพิ่มเติมมานะ ก็คือจะเป็นพวกครอบลายคาร์บอนเคฟลาเพื่อความสวยงาม แต่ของเดิมจริงคือมันไม่มีหรอกนะ เราจะเน้นในเรื่องตัวปุ่มฟังก์ชัน ฝั่งซ้ายมือมีอย่างเดียวก็คือจะเป็นตัวมัลติมีเดีย กดรับกดวางหรือว่าบลูทูธอยู่ด้านหลังตัวพวงมาลัยนะฮะ ส่วนด้านบนนี่คือจะเป็นตัว volume นะฮะ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็กดปิดเสียงแค่นี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ ส่วนคราวนี้เนี่ย Engine Start เนี่ยมีมาให้เหมือนกันนะครับสำหรับตัว เอ็กซ์ แอล เซเว่น นี่ก็จะเป็นตัว Engine Start แล้วก็พวกกระจกกระจกก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะ ส่วนม่านบังแดดเนี่ย ถ้าเกิดเราเห็นตอนเนี้ย ฝั่งอันนั่งเนี่ยนะ หรือฝั่งคนขับเนี่ยไม่มีกระจกแต่งหน้ามาให้ แต่ถ้าเกิดฝั่งคนนั่งข้างคนขับมีกระจกแต่งหน้ามาให้แบบนี้ แต่อันนี้คือมันจะเป็นของเดิมนะอันยังไม่ได้มีการแกะนะครับ โดยหลักๆเนี่ยก็จะเน้นไปเรื่องตัวมัลติมีเดียเป็นส่วนมาก เพราะว่าถ้าเกิดอย่างบางตัวเนี่ยเป็นตัวรถปีใหม่เนี่ย มันก็ควรจะมีอย่างที่อันบอกเนี่ยให้ได้รับชมนั่นก็คือจะเป็น Android Auto กับ Apple CarPlay ไอตัวกล้องมองหลังเนี่ยเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้สำหรับตัว เอ็กซ์ แอล เซเว่น คันนี้รถปี ยี่สิบเอ็ด นะคุณผู้ชมครับ เลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพันห้าร้ ร้อยหกสิบเก้า กิโล ส่วนตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังกึ่งผ้านะสำหรับของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น จะมีการใส่ให้มาเป็นแบบนี้ ส่วนวิสัยทัศน์ในการมองอันนี้เป็นในลำดับสุดท้าย ถ้าเกิดอย่างอันใช้เนี่ยนะหรืออันนั่งอยู่ในตำแหน่งฝั่งนี้ อันนี้สามารถยึดสรีระก่อนเป็นหลักได้เลย อันสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ถ้าเกิดเอานั่งแบบรู้สึกว่าสบายกับร่างกาย แล้วสามารถที่จะกะระยะในการเลี้ยวได้ คือในลักษณะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดอย่างเราเอนหลังมาเนี่ย มันจะเห็นในส่วนของถนนด้านหน้าอันนี้คือชัดเจนนะ แต่ในส่วนของตัวช่วงมุมล้อ มันจะมีในส่วนของฝากระโปรงที่มันนูนขึ้นมาตรงนี้เราสามารถกะระยะในการเลี้ยวได้ แล้วก็ในฝั่งของตำแหน่งเสา A เนี่ยคือมันไม่ได้มีการมาบดบังวิสัยทัศน์ในการมองทั้งมุมด้านซ้ายและมุมด้านขวามือนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นทั้งหมดของ Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น สำหรับในส่วนตัวด้านในนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู Honda BR-V กันบ้างเป็นยังไงไปกันเลยครับ มาดูใน Honda BR-V กันบ้างนะครับ เริ่มจากในส่วนของคอนโซลด้านหน้า ถ้าเกิดเราจำไม่ได้สคริปต์ย้อนกลับไปดูของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น นะฮะ BR-V เนี่ยระดับความสูงของตัวคอนโซลเนี่ยจะมีระดับที่ต่ำกว่านะครับ อันนี้ไม่ว่าจะปรับเบาะสูงหรือปรับเบาะต่ำแต่ในมุมลักษณะสายตามองนะ มันจะมีขนาดคอนโซลที่มันต่ำกว่าตัว เอ็กซ์ แอล เซเว่น อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็พื้นฐานยังไงต้องมีอยู่แล้วคือจะเป็นตัว Airbag คู่หน้ามาให้ แล้วก็จะมีเก๊ะเก็บของด้านหน้าตรงนี้หนึ่งช่องนะครับ ส่วนไอ้สติกเกอร์ no smoking อะไรเนี่ย อันนี้คือเดี๋ยวจะแกะเดี๋ยวจะลอกให้นะ อันนี้เขาติดมาจากเจ้าของเดิมนะฮะ ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นตัวสีดำด้านนะครับ คราวนี้เดี๋ยวให้ดูในเรื่องตัวจอทัชสกรีนกันบ้าง เราเข้ามาสู่หน้าจอตัวทัชสกรีนเนี่ยนะ มันก็จะมีในเรื่องตัว media นั่นก็คือจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะ ส่วนถ้าเกิด เอช ดี เอ็ม ไอ นี้ก็จะเป็นการเสียบสายต่อนี้คือมันมีอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติ แล้วก็จะมีในส่วนตัวบลูทูธนะครับ โดยหลักๆเนี่ยถ้าเกิดอย่างที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นพวกบลูทูธแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ ยู เอส บี กับตัว เอ ยู เอ็กซ์ แต่ถ้าเกิดอย่าง Apple CarPlay Android Auto ตรงนี้คือยังจะไม่มีการรองรับมาให้ และอย่างหนึ่งที่เห็นอย่างชัดเจนเลยนั่นคือในเรื่องของขนาดของจอทัชสกรีน เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยคือมันจะใหญ่เต็มนี่เลย แต่ถ้าเกิดอย่างของ BR-V เนี่ยคือน่าจะเล็กกว่า เจ็ด นิ้วนะสำหรับตัวจอที่มีการใส่มาให้ คราวนี้นะให้ดูกล้องมองหลังหน่อยครับ กล้องมองหลังของ BR-V เนี่ยก็จะมีตัวเส้น guideline มาให้ แต่จะเป็นสีเหลืองเป็นสีเดียวกันทั้งหมดแบบนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดในตอนเวลาเราเลี้ยว จะไม่ได้มีการเลี้ยวตามพวงมาลัย เส้น guideline จะหยุดนิ่งอยู่กับที่เหมือนกับ เอ็กซ์ แอล เซเว่น คันเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ในระดับของเรื่องความชัดเนี่ย ตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นแบบ Full เอช ดี แต่เรามองในรูปแบบของปุถุชนคนธรรมดา มันเข้าใจได้ว่าแบบเฮ้ยนี่จะชนแล้วนะเฮ้ยนี่เกือบชนแล้วนะอันนี้คือมันสังเกตได้นะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราไล่ในส่วนของระบบปรับอากาศจะให้มาเป็นแบบออโต้แต่อย่างหนึ่งที่มันดีมากเลยนั่นคือตัวโหมดระบายความร้อนอ่ะลองดับแอร์นะ อันนี้คือเราเพิ่งแบบสตาร์ทรถมาและยังไม่ได้มีการเปิดแอร์นะครับคุณผู้ชมเรากดตัวระบบ Max Cool ตรงนี้หนึ่งทีได้เลย มันจะเป็นการเร่งระดับความแรงแอร์ได้แบบสูงสุดภายในไม่ถึงสองวินาที นะซึ่งถือว่าเป็นอะไรที่แบบมันจะช่วยระบายความร้อนภายในห้องโดยสารได้แบบดีมากเห็นไหมครับตรงนี้เนี่ยมันเป็นออโต้เหมือนกันก็จริงแต่บางอย่างมันก็อาจจะมีข้อดีและข้อเสียที่ไม่ได้เหมือนกันแล้วแต่ในความชอบของส่วนบุคคลนะฮะส่วนด้านล่างช่องวางแก้วน้ำสองใบ แล้วก็จะมี power outlet มาให้หนึ่งรูอยู่ด้านใต้ตรงนี้อาจจะลึกไปนิดนึงนะครับแต่มันก็ไม่ได้มาเกะกะในเรื่องของตัวคอนโซลฐานเกียร์ตรงกลางนะครับส่วนถ้าเกิดอย่างตำแหน่งเกียร์เนี่ยอันนี้มันจะมีการเพิ่มมาหนึ่งตัวก็คือจะเป็นตัวเกียร์ S นะหรือว่าเกียร์สปอร์ตส่วนถ้าเกิดอย่างเกียร์ low อันนี้คือจะมีเหมือนกันอยู่แล้วไว้ลงทางลาดชันนะครับอันนี้คือสามารถเข้าใจได้แล้วก็ในฝั่งพวงมาลัยเนี่ยจะเหมือนกับตัว City นะครับเหมือน City ตัวเก่าคือมันจะให้มาเป็นแบบสามก้าน แล้วก็ multifunction ในส่วนของด้านซ้ายมืออย่างเดียวก็จะเป็นการเพิ่ม volume เปลี่ยน channel แล้วก็ตัวโหมดนะไม่ว่าจะเป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เพิ่มจากตัวในระดับฝั่งนี้ได้เลยส่วนถ้าเกิดอย่าง Engine Start อันนี้มีมาให้แต่อย่างที่เราดูด้านหลังไปถ้าเกิดใครดูไม่ทันสคริปต์ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ในส่วนของด้านหลังเนี่ยคือเซ็นเซอร์สำหรับ BRV เนี่ยคือมันไม่ได้มีการติดตั้งมาให้ แต่อย่างหนึ่งที่หลายคนชอบก็คือในเรื่องตัวผ้าหลังคาด้านบน เพราะว่าอย่าง XL เจ็ด ที่เราดูไปมันจะเป็นสีเทาหรือผ้ากำมะหยี่แบบธรรมดา แต่ถ้าเกิดอย่างของ BRV เนี่ยมันจะออกมาในลักษณะเหมือนกับตัว อาร์ เอส ซึ่งมันจะเป็นตัวสีดำแบบนี้เลยนะครับแต่คราวนี้ที่รถมันสว่างเนี่ยเพราะว่าคันนี้คือยังไม่ได้มีการติดฟิล์มไอ้เรื่องตัวฟิล์มตรงเนี้ยถ้าเกิดต้องการเป็นเบอร์ไหนหรือว่าต้องการในลักษณะแบบใดอันนี้เดี๋ยวติดให้ฟรีนะฮะไม่ต้องกังวลนะครับส่วนคันนี้เนี่ยเป็นตัวรถปีสิบเก้าเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก กิโลไม่แท้นะครับ มันอาจจะมีมาน้อยมันอาจจะมีมาเยอะในระดับความคิดหรือว่ามุมมองเราอาจจะไม่ได้เหมือนกันนะแต่โดยรวมทั้งหมดเนี่ยคือรถสภาพมันสวยแล้วก็ไม่มีการประสบอุบัติเหตุหรือมีการตัดต่อโครงสร้างจมน้ำไฟไหม้อะไรแบบนี้คือมันจะไม่มีแต่ถ้าเกิดอย่าง เอส วี ของ BRV ตัวท็อปสุดเนี่ยนะคุณผู้ชมครับจะได้มาเป็นเบาะหนังทุกตำแหน่ง นะครับจะได้มาเป็นตัวเบาะหนังทุกตำแหน่งของ XL เจ็ด เมื่อกี้ที่เราดูมามันจะเป็นตัวหนังกึ่งผ้าอันนี้คือมันจะเป็นคนละอย่างกันนะครับส่วนไอ้ตำแหน่งของเสา A อย่างสุดท้ายอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีการบดบังในระดับสายตาของผู้ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนตัวเล็กหรือว่าคนตัวใหญ่ตรงนี้เนี่ยคือสามารถมองเห็นได้แบบ สบายๆเลยนี่เห็นไหมฮะสามารถสังเกตได้แต่ถ้าเกิดอย่างฝาหน้าของ เอ็กซ์ แอล เซเว่น เนี่ยมันจะมาใหญ่ในช่วงของมุมด้านซ้ายด้านขวามือแต่ถ้าเกิดอย่างฝาหน้าของตัว Honda BR-V เนี่ยมันจะมานูนในตำแหน่งตรงกลางเพราะนั้นเนี่ยเราสามารถก็จะกะในการเลี้ยวด้านซ้ายด้านขวามือได้แบบไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากแล้วก็ตรงนี้คือขับสบายเลยอ่าถ้าเกิดอย่างรถพวกนี้ ถามว่ามือใหม่หัดขับเนี่ยไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล เซเว่น ก็ดีหรือ Honda BR-V ก็ดีตัวนี้คือมันเหมือนรถเก๋งธรรมดาทั่วไปเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันมีขนาดที่ใหญ่กว่าและก็มีที่นั่งที่เยอะกว่าแค่นั้นเองที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไรมากหรอกแอร์ตอนทรงตอนสองอะไรพวกนี้เหมือนกันหมดนะฮะสำหรับภายในของ BR-V ก็ประมาณนี้ นะครับอันนี้คุณผู้ชมต้องลองตัดสินใจกันดูแล้วก็ให้ข้อคิดให้ความคิดเห็นกันใต้ล่างคลิปนี้ด้วยนะฮะว่าแบบใครชอบแบบไหนกันมากกว่าบางคนเป็นสาวก Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น ดีกว่านะน้องบางคนบอกหันว่าเฮ้ยหัน BR-V นี่ Honda เป็นแบรนด์หลักนะถึงมันอาจจะไม่ได้มีออปชั่นเทียบเท่าเพราะว่าตัวรถมันยังไม่ได้มีการ minor change อะไรอย่างแบบนี้คอมเมนต์มาใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยเดี๋ยวเราไปสู่กันหน้ารถครับแล้วก็บอกราคาสองคันนี้กันอีกทีหนึ่งไปกันเลย
ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย
เรียบร้อยกันแล้วนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็น เอ็ม พี วี ในค่ายแบรนด์ใดมันก็คือจะมาตอบโจทย์และก็สร้างความสะดวกสบายให้กับการใช้งานในตัวเราเองและก็คนใกล้ชิดเราด้วยนะครับสำหรับสองคันนี้เนี่ยต้องลองเลือกตัดสินใจกันดูดีๆถ้าเกิดคนเดียวอาจจะไม่สามารถคิดคำนวณได้ก็ลองปรึกษาคนในครอบครัวมันจะมีความใหม่มันจะมีความเก่ามันจะมีเสน่ห์มันจะมีในเรื่องตัวรายละเอียดที่แตกต่างกันแค่นิดเดียวนะครับแต่ถ้าเกิดเรามองในมุมของตัวแบรนด์หลายท่านก็อาจจะมีการอินตัวแบรนด์หลักมากกว่าตัวแบรนด์รองสำหรับ BR-V นะครับตัวนี้รถปี สิบเก้า คันนี้ในเกรดตัวท็อปสุด เอส วี เอาไปในราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทออกรถศูนย์บาทฟรีดาวน์จัดส่งทั่วประเทศส่วน เอ็กซ์ แอล เซเว่น สำหรับในแบรนด์ Suzuki ตัวนี้คือจะมีรุ่นย่อยตัวท็อปตัวเดียวเท่านั้นนั่นคือ GLX คันนี้รถปี ยี่สิบเอ็ด ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเหมือนกันครับเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทจัดส่งได้ทั่วประเทศเลยสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจกำลังอยากได้รถเจ็ดที่นั่งในช่วงเดือนนี้นะครับและดูมาจากในคลิปนี้ไม่ว่าจะเป็น เอ็กซ์ แอล เซเว่น ก็ดีหรือจะเป็น Honda BR-V ก็ได้ฟรีประกันหนึ่งปีแรกนะครับส่งฟรีทั่วประเทศไทยแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีกหนึ่งปีนะครับถ้าเกิดดูอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกเดินทางมาดูรถตัวจริงที่ร้านหรือสะดวกเดินทางมาจัดเอกสารที่ร้านมีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านและก็มีบริการจัดส่งถึงหน้าบ้านอันนี้ขอเน้นย้ำเลยนะฮะไม่คิดค่าบริการแม้แต่บาทเดียวนะครับถ้าเกิดเครดิตดี เอ็กซ์ แอล เซเว่น หรือ BR-V ฟรีดาวน์ได้เลยแน่นอนนะครับ ชอบคันไหนถูกใจคันไหนสามารถคอมเมนต์บอกพวกเราใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลย รอฟังความคิดเห็นของคุณผู้ชมทางบ้านอยู่เหมือนกันนะครับ และเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ